เอาเป็นว่าเรามองว่าไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตนะครับ เป็นเรื่องของประเทศไทยในการที่มีความพร้อมในการจัดงานระดับ
ค่ะ
World Class ที่เรียกว่า Specialized Expo นะครับ ตัวงานนี้จะเป็นงานที่เป็นระดับรองลงมาจาก
ค่ะ
World Expo ที่เรารู้จักกันนะครับ
อ๋อ
เป็นเป็นงานในระดับที่สองของกรรมการเอ่อเขาเรียกว่าคณะกรรมการ บี ไอ อี ซึ่งเป็นเจ้าของงานนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัว
อืม
ที เซ เอ เองนะครับ ก็เป็นหน่วยงานที่ประเมิน แล้วก็มองว่าประเทศไทยเองเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่มีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพนี้ ถามว่าการคัดเลือกหรือว่า เอ๊ะ เราคิดว่าจังหวัดอะไรเหมาะสม หนึ่งในการคัดเลือกเป็นเป็นเรื่องของการที่เรามีจังหวัด MICE City ในแต่ละภาคของประเทศไทยนะครับ
My City คืออะไรคะ
ซึ่ง
อธิบายสักนิด ค่ะ
MICE City คือจังหวัดที่มีความพร้อมในเรื่องของ เอ็ม ไอ ซี อี นะครับ ก็คือ
ค่ะ
Meeting Incentive Conference แล้วก็
อื ม
Exhibition นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการรวบรวมแล้วก็ให้มาตรฐานของ MICE City ในแต่ละจังหวัดในประเทศนี้นะครับ นั่นนั่นหมายความว่าภูเก็ตเองเป็นหนึ่งในสิบ
ค่ะ
MICE City ของประเทศนี้นะครับ
โอ้โหเยี่ยม
เพราะฉะนั้นพอเราประเมินโดยรวมทั้งหมดของความพร้อมนะครับ ก็ก็ถือได้ว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมที่สุดในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องของชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ต เรื่องของความพร้อมของในพื้นที่ เรื่องของคนในพื้นที่รวมถึงเรื่องตัวโครงการที่ที่ได้วางแผนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะนำมาใช้สำหรับธีมในการจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ครั้งนี้ครับ
ธีมของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วย ทำไมถึงเราถึงผลักดันเรื่องนี้คะ แล้วเรามีธีมว่าอะไรบ้างคะ
ธีมก็คือเป็นเรื่องของ Health and Wellness นะครับ ก็คือ
ค่ะ
Future of Life นะครับ Living in Harmony Sharing Prosperity นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัว Health and Wellness เนี่ยมันตอบรับกับโครงการ Medical Plaza นะครับ Medical Wellness ที่ทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเนี่ยได้วางแผนโครงการไว้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้วิธีการของตัว
อืม
Specialized Expo เนี่ยที่แตกต่างจากตัว World Expo ก็คือว่าตัว Specialized Expo เนี่ยจะเป็นโครงการที่เราได้ไปร่วมมือกับโครงการที่มีการอนุมัติหรือวางแผนไว้อยู่แล้ว และเราใช้โครงการนั้นเป็นโครงการเริ่มต้นในการทำตัว
อืม
Specialized Expo นั่นหมายความว่าเราจะใช้โครงการของ
อ๋อ
Medical Plaza เนี่ยเป็นตัวเริ่มและเราสร้างเพิ่มสำหรับใน Pavilion ต่างๆ แล้วก็ตัว Convention Hall ต่างๆ แล้วจัดงาน Expo สามเดือน หลังจากนั้นหลังจากที่เราจัดงานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะส่งคืนพื้นที่ให้กับวชิระภูเก็ตเพื่อทำเป็น Medical Plaza ต่อไปนะครับครับ
ในแผนที่เราเสนอไปนะคะในการจัดงานเนี่ยของเราที่มีธีมว่า Future of Life Living in Harmony และ Sharing Prosperity เนี่ยนะคะ มันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างในนั้นนะคะ
ในนั้นก็จะเป็นเรื่องก็คือเป็นเป็นเป็นเรื่องของการนำเสนอของประเทศไทยนะครับ ว่าประเทศไทยมีความพร้อมแค่ไหน ความพร้อมในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่ในเรื่องของการเป็นศูนย์กลางของ
ค่ะ
medical and wellness นะครับสำหรับที่ที่ประเทศไทยแล้วก็ที่ภูเก็ต
ค่ะ
ส่วนของประเทศต่างๆเองเนี่ยประเทศต่างก็จะเป็นการหยิบยกจุดเด่นจุดดีของแต่ละประเทศนะครับ
อืม
เพื่อมานำเสนอกับนานาประเทศ คือมันคล้ายๆกับ World Expo แต่ว่าระยะเวลาในการจัดจะน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า World Expo เนี่ยเราจะจัดกัน หก เดือนในปีนั้น แต่ Specialized Expo เนี่ยเราจะจัดกัน สาม เดือนนะครับ ในต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถ้าเราได้รับการคัดเลือกนะครับ
ค่ะ พื้นที่จัดอยู่ที่บริเวณตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ใช้บริเวณกว้างใหญ่ไพศาลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นพื้นที่ของทางกรมธนารักษ์นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมมากนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดทะเล แล้วก็เป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
พัฒนาโดยทางวชิระภูเก็ตอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะลงตัวเหมาะสมในแง่ที่ว่าหลายๆท่านอาจจะมองว่าถ้าเกิดเราจัดงาน
อ๋อค่ะ
Expo แล้วหลังจากจัดเสร็จแล้วเนี่ย และไอ้พื้นที่นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดโดยงาน Specialized Expo อยู่แล้วว่างาน Specialized จะต้องจัดในพื้นที่ที่มีโครงการที่ถูกอนุมัติ แล้วก็วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราใช้พื้นที่สำหรับการจัด
อืม
Expo เนี่ย ทุกอย่างก็จะกลับไปเป็นพื้นที่สำหรับตัว Medical Hub Medical Plaza ของวชิระได้เลยครับ
ก็คือใช้ประโยชน์ต่อได้เลย
ครับ
ไม่ได้ทิ้งวะทิ้งร้างนะคะ
เพื่อต่อได้เลย